twenty-one days. So I just want to make sure.
จะมีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหม รูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไร หรือ
Okay, but I want to make sure that that happens because I don't want you to issue even if it's
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า คำถามพวกนี้นะคะ
even if he chooses
จะหมดไปสำหรับคน
okay,
ที่สนใจ
you want to close, I want to close, right?
ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
We want to get this done,
ในเรื่อง ความรักนะคะ
but I just want to make sure that, um,
มีข่าวดีมาบอกค่ะ
you know,
แจงกำลัง จะเปิดคอร์สโหราศาสตร์
that, you know, we're trying to get, you know, we're getting through the wire transfers.
ตะวันตกคู่รักนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังนะคะ
It's all secret.
เผื่อว่าผู้ ใดที่มีความสนใจนะคะ
You know, everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just want to make sure that,
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรักจาก
like, somehow or another there's not showing here.
Natal Chart ก่อนเลยแล้วก็การ
I want to make sure that if somebody
อ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra twenty-one days
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
okay? Okay. I don't want to take, I just, I'm exhausted, Jody.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะ ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ พิเศษทำคลิปความรักให้นะคะ ต้องขอโทษด้วยห่างหายไปนานไม่ค่อยได้ทำให้เนาะ โอเค ในส่วนของชาวสิงห์นะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ prop ค่อนข้างจะแบบต้องระวังนิดนึงเนาะ มีไฟมีอะไรโน่นนี่นะ ก็ลองดูอ่ะเขาอาจจะช่วยดึงพลังงานออกมาก็ได้เหมือนกัน โอเค สำหรับชาวสิงห์นะคะ หลักๆที่แจงดูนะคะ เริ่มกันในส่วนของช่วง สามสิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ มันมี Lunar Eclipse เนาะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์จิตใจนะคะ ของเขาของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นในเรื่องของเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีม คุณเนี่ยค่ะ ถ้าถามว่าโอเค มีโอกาสได้พบปะพูดคุยนะคะ ความรักเนี่ยมาจากเพื่อนฝูง connection ในช่วงเวลานี้ก็ได้ แล้วมันมี Lunar Eclipse เกิดขึ้น บางทีเป็นการจบเริ่มต้นใหม่ แสดงว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีโอกาส เฮ้ย ได้พบคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็นำพาพัฒนาไปถึงความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะคะ พอวันที่ ตรงนี้ สามสิบ พฤศจิกายนผ่านไปแล้วนะคะ อีกวันหนึ่งที่สำคัญก็คือ สิบสี่ ธันวาคมเป็น New Moon Solar Eclipse นะคะ ซึ่งเขาจะเกิดขึ้นในเรือนที่ ห้า ของคุณนะคะ ที่บอกไปข้างต้นนะคะ มันมีโอกาสได้เริ่มต้น connection ใหม่ๆ นำพาซึ่งการได้พูดคุยกันได้จีบได้ flirt กันนะคะ แต่ทีนี้มันเกิดในเรือนที่ ห้า จังอยากให้คุณนะคะ คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนิดนึงว่าตัวคุณเองหรือว่าคู่คนที่เข้ามาเนี่ยโสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันเป็นการความรักที่แบบ สองสาม คนในความสัมพันธ์ได้ก็ต้องระวังนิดนึง หรือแม้แต่ว่าบางคนถ้าอยากมีบุตรตั้งครรภ์น่ะคุณก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สิบเจ็ด ธันวาคมอาเสาร์นะคะ เดินย้ายเข้าสู่ในส่วนของเรือนที่ เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ
Down.
ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คือจะบอกว่าบางทีเนี่ย ด้วยความที่เป็นเสาใช่ไหมเสาเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งความรักที่มันจริงจังซีเรียสนะคะ แล้วก็ความกดดันนะคะ ถ้ามันร้ายแรงถ้าคนที่คุยอยู่ไม่ใช่เนี่ยมีโอกาสที่จะเลิกราได้ เวลาที่เสาเข้ามาเนี่ย โอกาสการจบความสัมพันธ์ หรือโอกาสความสัมพันธ์นั้นนะทำให้มันจริงจังอ่ะเกิดขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะมีเขาบอกว่าบางทีนะเสาเข้ามาดู ร้ายๆใช่ไหมแต่ตามสถิติที่จังอ่านมาเนี่ยค่ะจะบอกว่าเวลาพฤหัสเข้ามาเนี่ยโอกาสคนเลิกกันเนี่ยมากกว่าตอนที่เสาเข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเวลาที่พฤหัสเข้ามาเหมือนกับได้รับการปลดปล่อยแจงเลยมองว่าหลังจากนี้ไปอะไรที่มันเกิดขึ้นคือดีเสมอคือคุณจะรู้สึกถึงความรู้สึกกดดันมาสักพักแล้วพอพฤหัสเข้ามาเหมือนคุณแบบเอ้ยโอกาสปล่อยโล่งสบายแบบต้องก็ปล่อยไปไม่สนใจแล้วก็ได้หรือจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาที่ทำให้คุณต้องกดดันที่มันจริงจังซีเรียสเนี่ยค่ะมันจะทำมันจะกลายเป็นการที่ได้คบกันอย่างจริงจังแต่งงานผูกพันแบบเนี้ยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะจูโน่นะคะก็ย้ายเข้าสู่ราศีธนูจูโน่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าตาม เขาเรียกว่าปกรณัมเนาะนิยายกรีกเนี่ยค่ะนิยาย นิทานกรีกโบราณเนี่ยค่ะจูโน่เนี่ยเขาเป็นภรรยาของท่านซุสนะท่านซุสเนี่ยคือจูปิเตอร์จูโน่เนี่ยคือเฮราเนาะทีเนี้ยเวลาเขาก็จะพูดถึงในส่วนของความสัมพันธ์นั่นแหละความสัมพันธ์ความผูกพันที่มันจริงจังมันเข้ามาอยู่ในเรือนที่ห้าของคุณน่ะหลายคนน่ะอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่แบบชั่วคราวไม่จริงจังอะค่ะมาเป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังแจงมองอย่างนี้นะและ The Great Conjunction ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ถูกต้องแล้วขอโทษค่ะ เอ่อ พฤหัสนะคะเข้ามากุมกับดาวเสาร์อ่าซึ่งทีนี้มันจะเป็นในส่วนของเอ่อจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในเรื่องความรักความสำคัญสัมพันธ์คือจริงๆอ่ะตอนก่อนนี้พฤหัสมากุมพลูโตอ่ะหลายคนมีโอกาสได้เจอใครสักคนแล้วรู้สึกถูกใจถูกชะตาเหมือนแบบเจอ past life ตามกันมาพอเสาร์เข้ามากุมอีกทีนึงอ่ะคนที่คุณได้เจออ่ะมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนสถานะค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าถึงความที่มันจริงจังมากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้ามองจากธีมแล้วดวงเกิดนะคะธีมดวงเขาเรียกว่าตามโหราศาสตร์ตะวันตกนี้นะคะก็จะพบว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวสิงห์นะคะ ก็ มีโอกาสนะได้เจอคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนฝูงใหม่ๆแล้วก็มีโอกาสพบรักกันได้พูดคุยนะคะเจอจากการเดินทางหรือว่าจากเพื่อนก็ได้อยู่นะหรือจากเรียนก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้พอเจอปั๊บจากการที่คุณรู้สึกแค่ขำๆอ่ะมันจะกลายเป็นความรู้สึกจริงจังได้นะคะแล้วที่บอกไปพอมีเสาร์มีพุธมีพฤหัสเข้ามาทำมุมถึงอ่ะบางคนถ้าจะเลิกนะคุณจะทำใจได้อ่ะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า เป็นราศีที่ค่อนข้างจะดื้อมาก เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราจะอกหักเสียใจอ่ะเราจะแพ้ภัยตัวเองอ่ะคนจะทำให้เราเจ็บได้แค่ครั้งเดียวอ่ะแต่ว่าเราอ่ะจะแบบฉันต้องสำเร็จฉันต้องชนะฉันต้องให้ได้ แต่บางทีการที่เราคิดแบบนี้ค่ะมันทำให้เราอ่ะเจ็บปวดใจมากแล้วก็แบบไปไม่ได้สักทีนึงเราจะจมอยู่กับสิ่งนั้นว่าเฮ้ยตอนนั้นเขาดูแลเราดีมากเลยนะเขาเคยแกะปูเขาเคยป้อนข้าวป้อนน้ำให้เราเขาเคยหวีผมให้เราแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แต่เราอะยังจมอยู่แล้วก็ต้องการที่จะแบบกลับมาเป็นแบบนั้นสิฉันอยากให้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคือข้อที่ อยากให้ลองปรับนะคะสำหรับชาวสิงห์ในเรื่องความรักนะ ว่าด้วยความดื้อคุณก็ดื้อไม่แพ้ใครแต่การที่คุณจะเสียใจเยอะๆในเรื่องความรักมันมาจากการที่คุณแบบ อีโก้อะทิฐิของคุณเคยมีคนมาแบบถามว่าอีโก้แปลว่าอะไรคะ ถ้าจะแปลว่าทิฐิเนี่ยมันดูแบบ มันดูยากกว่าคำว่าอีโก้อีกนะความรู้สึกนะมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณมีดีอ่ะถือดีถือเด่นอะไรเงี้ยแล้วมันลดไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะการไม่ยอมอะไรเงี้ย ก็จะเห็นได้นะคะในส่วนของชาวสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ King of Cups เหมือนพยายามบริหารจิตใจอารมณ์ความรู้สึกการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาทะเลเนี่ยเป็นลูกคลื่นนะคะแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกดราม่าในจิตใจฉันจะเอายังไงดีฉันจะทำดีไหมฉันจะไม่ทำดีทุกอย่างสิ่งคือคุณกำลังคิดอยู่นะคะ แต่ทีนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้ง Wheel of Fortune มีทั้ง The Tower เกิดขึ้นเป็นกงล้อโชคชะตาเป็นการหมุนการเปลี่ยนและในชีวิตในช่วงเวลาถัดจากนี้คุณจะต้องเปลี่ยนต้องจบอะความสัมพันธ์อะไรมันแย่ที่มันไม่ดีอะนะคะที่มันยึดติดอยู่อะมันเหมือนต้องจบสักทีนึงได้แล้วนะเพราะครั้งนี้มันแบบเสาร์แล้วก็พฤหัสมากุมกันพอดีเลยมันเป็นการปลดปล่อยให้กับตัวคุณอะที่ผ่านมา ทำไมฉันถึงไปไม่ได้สักทีนึงตอนนี้อาจารย์ว่าที่ไปได้ไม่ใช่หรอกมีคนใหม่เข้ามาแล้วเขาดีกว่าอาจจะแบบพบใครที่แบบเห็นแล้วชอบก็จะไปแล้วนะรอบนี้นะ ที่ผ่านมาค่ะอาจจะเป็นการกันอาจจะเป็นการแบบไม่อยากให้ใครเข้ามาเพราะฉันยังปักใจเชื่อยังปักใจรักกับคนนี้อยู่นะคะถึงแม้จะคุยบ้างไม่คุยบ้างรู้สึกห่างเหินรู้สึกเป็นการรอคอยนะคะแต่ณเวลานี้จังว่าชาวสิงห์หลายคนน่ะเหมือนได้ตระหนักรู้อะค่ะถ้าเป็นภาษาไทยคือเป็นลักษณะของการตื่นรู้เนาะจะเห็นได้ว่ามันมีการร่ำเรียนการทบทวนจากสิ่งที่เป็นมาที่ผ่านมาเราเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันทำให้เราทบทวนวิถีความรักของเราอะค่ะเหมือนเราก็มีดีเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันแล้วทีเนี้ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะถูกต้องคุณเป็นหนึ่งในตองอูทุกคนเป็นหนึ่งในตองอูนั่นแหละเพียงแต่คุณก็ต้องรู้สิว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งจริงๆแล้วอะใครที่เข้ามาเหมือนเขาได้ของขวัญตัวเป็นตัวคุณนะเพราะฉะนั้นเขาต้องรักษามันไว้อย่างดีถ้าเขาไม่รักษาคุณอย่าถือทิฐิของคุณในการที่จะเหนี่ยวรั้งเหนี่ยวค้างเกงเขาไว้ให้แบบไม่ไปสักทีอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถ้าเขาจะรักเรายืนเฉยๆเขาก็รักหรือจะนั่งจะนอนจะเกาหัวจะอะไรก็เขาก็จะรักเราถูกไหม อ่าทีนี้นะคะ ถ้าจะเห็นก็มีคนที่หันหน้าออกไปนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร แต่ก็จะมีธาตุอื่นเหมือนกันที่เข้ามาให้ความสนใจคุณนะ อาจจะเป็นกุม อาจจะเป็นธนู อาจจะเป็นมีน อาจจะเป็นเมษ หรือว่าธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือจะเป็นในส่วนของเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ไพ่มีคนเข้ามาแต่คุณก็ยังปักใจหรือไม่ลงหรือไม่สามารถเปิดใจใหม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์ณช่วงเวลาถัดจากนี้นะคะ ก็มาลองดูกันดีกว่าว่าความรักเป็นอย่างไรนะคะ Moon Cycle จ้า ถึงจังหวะเวลาพอดี คือส่วนตัวนะ รู้สึกว่าถึงว่ามันเป็น คือ Lunar Eclipse Solar Eclipse เนี่ยมันจำเป็นมันสำคัญนะ มันจะผลที่จะเกิดคือ สามถึงหก เดือน แต่ทีเนี้ย จริงๆ ถ้าจะดีมากมันต้องทับเส้นหลักคือ Angular นะคะ มันต้องเป็นอีกราศีหนึ่งแต่ มันเกิดที่ตัวคุณอะมันก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกัน Moon Cycle ก็เข้ามาบอกว่า เฮ้ย มันเป็นจังหวะแหละ เดี๋ยวลองดู สาม เดือน หก เดือนถัดจากนี้มีใครเข้ามาใหม่ มีใครเข้ามาให้ตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า กลับไปเป็น สิบสี่ อีกครั้งนะคะ แล้วก็ nurture นะคะ nurture ก็คือคนที่เข้ามาเขาดูแล เขาดูแลเขา take care ใส่ใจนะคะ คือคนที่เป็นสิงห์เนี่ยนิยามของความรักของคนเป็นสิงห์อะ คุณจะชอบคนที่โดดเด่น สง่างาม คนที่เป็นสุขอยู่ในสิงห์อะสวยทุกคน ราศีสิงห์ก็สวยก็หล่อนะคะ ดาราแบบพวกนางสาวไทยเนี่ยโดยมากอะเป็นสิงห์คือจะเด่นมากๆ ทีนี้คุณอะก็จะชอบคนเด่นๆ คุณก็จะชอบให้คนมาเอาใจ คุณก็จะชอบนิยามความรักของคุณเนาะ คือถ้าใครใครเป็นแฟนฉัน ฉันเป็นคนแบบเฮ้ยบริหารเสน่ห์ได้ ฉันเจ้าชู้ได้นะ แต่คนที่เข้ามาต้องมีฉันคนเดียว ชาวสิงห์เนี่ยขี้หึงมาก แล้วเขาบอกว่าเรื่อง เรื่องในห้องเนี่ยค่อนข้างเด็ดมากๆเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปในเรื่องของ Sex and Astrology นะคะ ยังไม่พูดตอนนี้อ่ะทีนี้ ในส่วนของชาวสิงห์อาจจะบอกว่าคือคุณน่ะชอบคนที่โดดเด่นต้องเป็นหนึ่งเป็นใครที่มันเป็น somebody ไม่ใช่แบบ nobody เพราะฉะนั้นน่ะเวลาคุณไปที่ไหนคุณเจอใครให้คุณรู้เอาไว้อะนะคะว่าเฮ้ยฉันจะชอบใครคนนี้ต้องแบบเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบริษัทจังเป็นใครที่คนรู้จักอะไม่ใช่ใครก็แบบตาสีตาสาแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องเป็นสักคนน่ะนะคะใหญ่เป็นคนใหญ่คนโตอย่างเงี้ยนะคะ ให้รู้เอาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่มาเล่าให้ฟังนะคะอ่ะมาอีกใบหนึ่งก็ได้ไพ่ courage นะคะ กล้าๆค่ะ บางคนที่ผ่านมาผิดหวังเสียใจไม่กล้าเปิดใจใหม่สักทีหนึ่งนะคะ ถ้าจะแนะนำคือเป็นการเปิดใจนะคะ แล้วก็ให้ยึดถือไว้เสมอว่าฉันดี ฉันเก่ง ฉันรักตัวเอง เขาบอกว่า affirmation ใช่ไหม บอกกับกระจกทุกวัน ไม่บอกกับกระจกเขียนก็ได้ค่ะ ให้คุณได้รู้สึกว่าคุณเองมีคุณค่านะคะ กับกับทุกคนอ่ะ คุณมีคุณค่าจริงๆแหละ แล้วคนที่เข้ามา คนที่ดีกับคุณก็คือเขาอ่ะควรที่จะดูแลคุณอ่ะ คนที่เป็นแฟนคุณก็ต้องเป็นคนที่ดูแลคุณถูกไหมคะ โอเค มาดูกันคนโสดเป็นไงบ้างคะ คนโสดได้ไพ่ photograph นะคะ ก็เหมือนกับคนที่คุณเจอเนี่ยค่ะ เหมือนกับ ที่ผ่านมาคุณได้เจอใครสักคนแล้วมันฝังอยู่ในความทรงจำมันกลายเป็นภาพถ่าย คุณยังจำภาพนี้อยู่เหมือนบางคนที่เก็บภาพใครสักคนหรือว่าเก็บข้อความของใครสักคนแล้วไม่ยอมลบไปอะนะคะ ต้องบอกว่าลบไปเถอะนะคะ บางทีเขาบอกว่าให้ make new memories นะคะ ก็คือเฮ้ยเปิดฉากใหม่ของชีวิตเถอะ เริ่มต้นคนใหม่ มีคนเข้ามาต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเรียนรู้จากการผิดพลาด อย่ากันคนที่เข้ามาได้แล้ว มีคนเข้ามาแต่คุณอะยังไม่เปิดใจ ที่บอกไปข้างต้นมีเยอะแยะมากมายลองดู มันมีโอกาส แต่ต้องลบคนเก่าไปได้ก่อน คนที่ความสัมพันธ์ complicated เนาะ ตรงนี้ก็ซับซ้อนนะคะ moving on ค่ะ ไปเถอะนะคะ ถ้ามันจะซับซ้อนขนาดนี้ ถ้ามันเริ่มตั้งแต่ซับซ้อนแสดงว่าเขาไม่เอาเรา แล้วเราก็อาจจะไม่เอาเขาเหมือนกัน เพราะนั้นไปค่ะ อย่าอย่ารอเลย อย่ารอเลย แล้วก็ คนที่มีแฟนนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ love นะคะ ก็รักกันดีโอกาสแต่งงานมีแบบจริงจังมั่นหมายมีเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจาก The Great Conjunction พฤหัสมันก็เข้าสู่ราศี กุมเดือนที่เจ็ดของคุณก็มีโอกาสที่จะจริงจังมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ อาจต้องมีอุปสรรคเยอะนิดนึงแต่สามารถค่ะ แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ heart broken นะคะ ไม่แน่ใจบางคนรู้สึกผิดหวังเสียใจอะไรบางอย่างมา ถ้ามันถึงทางตันจริงๆ จริงๆจังหวะเวลานี้ค่ะ ดาวพฤหัสหรือเสาร์เข้ามาปลดปล่อยคุณ ถ้าคุณมีปัญหา มันไม่สามารถเคลียร์ได้จริงๆแล้ว โอกาส โอกาสจบความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่มีสูงมากนะคะ ถามว่า ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างไรคะ ก็ soulmate เนาะ มันเป็น soul connection ตามกันมา มันเหมือนกับต้องผ่านภารกิจอะไรบางอย่างไปให้ได้ก่อนนะคะ ถามว่ายังหายกันเลยไปไหม ก็คิดว่ายังค่ะนะคะ มันยังต้องแก้อะไรสักอย่างก่อนนะคะ แล้วก็คนเก่าๆจะมาไหมค่ะ คนเก่าได้ไพ่ separation ค่ะ เลิกไปก็ไปแล้วค่ะ เอ่อ sadness เนาะ ก็เสียใจค่ะ อกหักเสียใจนะคะ แล้วก็ มันยังไม่แน่ใจในเรื่องอนาคตเลย ก็คือแยกกันอยู่นะคะ ตอนนี้ในส่วนของคนเก่าๆ ยิ่งแบบดาวมันไม่ถอยหลังแล้วอะ ตอนนี้ของสิงห์ก็ ก็นานแล้วอะไกลแล้วอะนะ จันก็ว่า น่าจะยังนะ ถามว่าจริงๆคู่ตรงข้ามถ้าใครเป็นกุมนะ ตอนนี้ยูเรนัสก็ยังเดินถอยหลังอยู่อะ อย่าบอกว่ามันมีโอกาส แต่ถ้าเฉพาะเดือนธันวาคมเนี่ย มันน่าจะไม่ ไม่น่าจะมาเดือนนี้นะ คือที่ผ่านมาถ้าจะมามีโอกาสอยู่ เพราะว่าคู่ตรงข้ามคุณจังจะนับเอาที่เป็นกุม แล้วมันเดินถอยหลัง อันนี้ก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ธันวาคมอาจจะไม่มานะคะ อาจจะไปฉลองปีใหม่แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของชายรักชายนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ talking ก็คงจะมีใครสักคนที่เข้ามาคุยด้วยนะคะ มาแบบแอลมาอะไรของคุณก็ว่าไปอีกนะ แล้วก็หญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ The Dragonfly นะคะ ก็คือมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ ในความเป็นอยู่ของคุณ โอกาสความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตในเรื่องความรักก็ลองดูว่าเปลี่ยนยังไง อาจได้เจอใครใหม่ๆที่แบบชอบถูกใจมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์นะ จริงสิงห์เนี่ย ปีหน้าเนี่ย มันเป็นจังหวะที่แบบ คือถ้าไม่จบแต่งงานก็คือเป็นการจบปลดปล่อยจากกันไปอ่ะ แต่ว่ามันจะไม่เศร้าเท่าปกติอ่ะ เพราะพฤหัสเข้ามาปล่อยแบบเหมือนชีวิตต้องการอิสระเสรีฟรีดอมก็คือ แบบ แบบคือเขาเรียกว่าปล่อยอะอารมณ์แบบไม่เครียดแล้วอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันอ่ะก็ลองดูว่ายังไงนะคะ ขอบพระคุณมาก ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แจงด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ